สวัสดีค่ะ ชมพู่เองนะคะ ใครเคยเป็นบ้าง นอนครบ 8 ชั่วโมง แต่ตื่นมาทีไรง่วงทุกที บางคนถึงขั้นง่วงตั้งแต่ยังไม่ถึงเที่ยงเลยก็มี ชมพู่จะบอกว่า การนอนครบชั่วโมง ไม่ได้แปลว่า นอนมีคุณภาพค่ะ เพราะร่างกายของเรามีวงจรการนอนหลับที่เรียกว่า Sleep Cycle แต่ละรอบจะใช้เวลาประมาณ 90 นาที ประกอบด้วยทั้งช่วงหลับตื้น หลับลึก และหลับฝัน ถ้าเรานอนครบ 8 ชั่วโมงจริง แต่ดันตื่นในช่วงหลับลึก สมองจะงง ร่างกายจะมึน เหมือนยังนอนไม่อิ่ม นอกจากนี้ ถ้าเรานอนในห้องที่แสงสว่างเกินไป เล่นมือถือก่อนนอน หรือกินอาหารมื้อดึก โดยเฉพาะของมัน ของหวาน ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนผิดเวลา ทำให้หลับไม่ลึกค่ะ ชมพู่มีเคล็ดลับง่ายๆ มาฝากนะคะ 1. ปรับเวลานอนให้ตรงกันทุกวัน 2. ปิดมือถือก่อนนอนอย่างน้อย 1 ชั่วโมง 3. อย่ากินอาหารหนักก่อนเข้านอน 4. และสุดท้าย ดื่ม Longevity โปรตีนสูตรปรับสมดุลของร่างกายของดร.นายก่อนนอน เพราะในนั้นมีกรดอะมิโนและสารสกัดธรรมชาติที่ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย ช่วยหลับลึก หลับดี และตื่นมาสดชื่นจริงๆ ค่ะ อย่าลืมนะคะ การนอนดีสำคัญกว่าการนอนนาน แล้วเราจะได้เริ่มวันใหม่แบบสดใส ไม่ต้องง่วงซึมทั้งวันค่ะ ชมพู่ พยาบาลจำเป็นกับดร.นาย ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย